สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ กับเรื่องราวความเคลื่อนไหวสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับทางด้านอิสราเอลนะครับ ในขณะที่ล่าสุดนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้เริ่มหารือกับพันธมิตรของพวกเขานะครับเพื่อที่จะหาข้อยุติว่าจะดำเนินการอย่างไรกับอิหร่านโดยเฉพาะเรื่องของโครงการนิวเคลียร์ในขณะที่ทางด้านอิหร่านเองก็ได้มีการนัดเจรจากับชาติสหภาพยุโรปบางประเทศนะครับเพื่อที่จะหาข้อตกลงในเรื่องของโครงการนิวเคลียร์เช่นเดียวกันผลสรุปเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันในทุกๆวันครับวันนี้เนี่ยนะครับผมเองอยู่ข้างนอกนะครับก็เลยขออนุญาตลงเสียงจากในรถนะครับเพื่อคุณผู้ชมนั้นจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ชัดเจนแล้วก็อัปเดตนะครับความเคลื่อนไหวของมาโกรูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้พบหารือกับเดวิดแลมมี่รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ได้โทรศัพท์พูดคุยกับทางด้านเพนนีวองรัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลียชองโนเอลบาโรรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสและก็อันโตนิโอทาจานีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิตาลีเพื่อหารือเรื่องสงครามระหว่างอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐกับอิหร่านซึ่งก็เป็นคู่อริในภูมิภาคนะครับคุณผู้ชมกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็แถลงนะครับว่ามาโกรูบิโอและก็รัฐมนตรีต่างประเทศจากชาติพันธมิตร เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าอิหร่านนั้นไม่สามารถพัฒนาหรือว่าครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ได้เดวิดแลมมี่รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษก็กล่าวเสริมในโพสต์บน X นะครับว่าสถานการณ์ตะวันออกกลางยังตกอยู่ในอันตราย และก็มีโอกาสภายในสองสัปดาห์เพื่อบรรลุทางออกทางการทูตสงครามทางอากาศระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมเริ่มต้นตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างความกังวลในภูมิภาคมากขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่แล้วนับตั้งแต่อิสราเอลบุกกาซาในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่ทำเนียบขาวก็เปิดเผยนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้น ก็จะตัดสินใจว่าสหรัฐจะเข้าร่วมสงครามครั้งนี้หรือไม่ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าและทรัมป์ก็จะเข้าร่วมการประชุมความมั่นคงแห่งชาติตามเวลาสหรัฐเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อที่จะหาข้อสรุปนะครับคุณผู้ชมครับว่าตกลงแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรตอนนี้ทรัมป์เองทำให้โลกนั้นต้องคาดเดาเกี่ยวกับแผนการของเขานะครับโดยได้เปลี่ยนจากการเสนอวิธีแก้ปัญหาทางการทูตอย่างรวดเร็วไปสู่การแนะนำว่าสหรัฐนั้นอาจจะเข้าร่วมสู้รบร่วมกับทางด้านอิสราเอลด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีและสหภาพยุโรปนั้นก็มีกำหนดประชุมในเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านนะครับอย่างอับบาสอารักชี ซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ ผลของการประชุมก็น่าสนใจทีเดียวเมื่อทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีการหารือกันโดยการเจรจาระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านกับตัวแทนของสหภาพยุโรปไร้ข้อตกลงนะครับคุณผู้ชมครับหรือว่ามันยังไม่มีความคืบหน้าใดๆท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งยังคงรุนแรงและก็ตึงเครียดเนื่องจากว่าฝ่ายอิหร่านยืนยันอยากเจรจาอีกรอบแต่ไม่เจรจาเรื่องโครงการนิวเคลียร์จนกว่าอิสราเอลนั้นจะหยุดโจมตีอิหร่านนะครับโดยทางด้านอับบาสอารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านระบุหลังการประชุมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศส อังกฤษและก็เยอรมนีที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บอกว่าอิหร่านนั้นจะพิจารณาทางการทูตอีกครั้งก็ต่อเมื่อการรุกรานของอิสราเอลนั้นสิ้นสุดลง และผู้กระทำต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่ก่อกันเอาไว้พร้อมยืนยันว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นมีเป้าหมายเพื่อสันติภาพเท่านั้นและก็ความสามารถการป้องกันประเทศของอิหร่านก็ไม่อาจต่อรองได้อีกต่อไปการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่อิหร่านนั้นยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลอีกหลายลูกนะครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สิบเจ็ด คนและอิสราเอลก็ตอบโต้ด้วยการถล่มโรงงานผลิตขีปนาวุธและศูนย์วิจัยในกรุงเตหะราน รวมถึงเป้าหมายทางอุตสาหกรรมในแถบทะเลแคสเปียนโดยอิสราเอลประกาศว่ายังจะไม่ยุติปฏิบัติการจนกว่าภัยคุกคามจากนิวเคลียร์ของอิหร่านจะถูกกำจัดซะด้านเดวิดแลมมี่รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษก็กล่าวบอกว่าภายหลังการประชุมอังกฤษเรียกร้องให้อิหร่านกลับสู่โต๊ะเจรจากับสหรัฐและก็หลีกเลี่ยงไม่ให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายในภูมิภาคขณะที่รัฐมนตรีของฝรั่งเศสและก็เยอรมนีก็เห็นเช่นเดียวกันว่าควรเดินหน้าพูดคุยกันต่อไปแต่ยังไม่สามารถระบุกรอบเวลาหรือว่าข้อเสนอเป็นรูปธรรมได้ที่ชัดเจนขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกาก็ออกมาเปิดเผยชัดครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ยังจะใช้เวลาราวๆสองสัปดาห์ในการที่จะตัดสินใจว่าจะส่งกองทัพเข้าร่วมกับอิสราเอลในการที่จะโจมตีเป้าหมายทางทหารและก็นิวเคลียร์โดยเฉพาะโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดที่อยู่บนภูเขาแล้วก็ลึกลงไปใต้ดินใต้ชั้นหินเนี่ยครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าลึกลงไปประมาณสักสองร้อยฟุตเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรกับเรื่องนี้ซึ่งทรัมป์เองยังเปิดโอกาสให้อิหร่านนั้นเนี่ยครับเจรจาเพื่อที่จะยุติโครงการนิวเคลียร์ต่างๆเนี่ยให้มันจบลงก่อนแต่ก็ดูเหมือนว่าอิหร่านนั้นเนี่ยบอกว่าเขาจะไม่เจรจาหากว่าอิสราเอลนั้นยังไม่ยุติโจมตีอิหร่าน ก็คงจะต้องรอดูครับว่าท้ายที่สุดแล้วโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรมันกำลังอยู่บนทางแยกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นก็เตรียมพร้อมในหลายๆด้านครับตั้งแต่การเคลื่อนเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Nimitz จากพื้นที่ทะเลจีนใต้เข้าสู่มหาสมุทรอินเดียมุ่งหน้าสู่ตะวันออกกลางนะครับสู่อ่าวเปอร์เซีย ในขณะเดียวกันนั้นก็มีการเคลื่อนย้ายเครื่องบินเติมน้ำมันจากสหรัฐอเมริกาเข้าสู่พื้นที่ของยุโรปถึง สามสิบเอ็ด ลำด้วยกันเตรียมที่จะใช้เติมน้ำมันให้กับเครื่องบินรบกลางอากาศได้ในทันทีหากว่าสถานการณ์นั้นมันจำเป็นครับคุณผู้ชม นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นยังมีการเพิ่มเครื่องบินรบเข้าไปในภูมิภาคอีกจำนวนมากทีเดียวในขณะที่ฐานทัพอากาศที่กาตาร์ที่เคยประจำการเครื่องบินรบเอาไว้กว่า สี่สิบ ลำล่าสุดนั้นเนี่ยภาพถ่ายทางดาวเทียมพบว่าเครื่องบินรบเหล่านั้นถูกย้ายออกจากฐานทัพแห่งนี้เพราะถ้าเกิดการสู้รบกันจริงสหรัฐประกาศว่าร่วมกับอิสราเอลในการที่จะถล่มอิหร่าน ฐานทัพแห่งนี้อาจจะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของอิหร่านดังนั้นสหรัฐดูเหมือนว่ากำลังเตรียมความพร้อมในทุกมิติ ทางด้านพีท เฮกเซธรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐย้ำครับว่าพวกเขามีทุกทางเลือกเอาไว้ให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นดำเนินการโดนัลด์ทรัมป์ต้องการอย่างไรขอเพียงแค่สั่งมานะครับรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐพีท เฮกเซธย้ำเพนตากอนพร้อมตอบสนองต่อคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้หากว่าคุณผู้ชมนั้นต้องการสนับสนุนก็สามารถสมัครสมาชิกเดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Chat Super Sticker Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆคนที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ครับ